สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ในคลิปวิดีโอนี้ เราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมเมืองสตราสบูร์ก ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส ติดกับชายแดนเยอรมนี เป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จากการผสมผสานวัฒนธรรมฝรั่งเศส และเยอรมันได้อย่างลงตัว และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกครับ ความพิเศษของเมืองนี้คือการเปลี่ยนมือระหว่างฝรั่งเศสและเยอรมันหลายครั้งทำให้สถาปัตยกรรม วัฒนธรรม และอาหารที่นี่มีลักษณะการผสมผสานระหว่างสองชาติอย่างเห็นได้ชัดครับ เราหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ช่วยให้การเดินทางสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้น อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่างๆ ออกมาเรื่อยๆ ให้ได้ติดตามรับชมกันนะครับ เราจะพาทุกคนเริ่มเดินทางจากจัตุรัสกลางเมืองที่มีชื่อว่า Place Kléber มีพื้นที่กว้างขวาง ล้อมรอบด้วยตึกรามบ้านช่องที่มีสถาปัตยกรรมงดงาม และร้านค้าต่างๆ ทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวและชาวเมืองครับ จัตุรัสแห่งนี้ตั้งชื่อตามนายพล ชองบาติสเตอร์คลีแบร์ วีรบุรุษชาวฝรั่งเศสในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสและสงครามนโปเลียน โดยเดิมทีนั้นสถานที่แห่งนี้เคยเป็นตลาดเก่าในยุคกลาง ก่อนที่จะได้รับการปรับปรุงและพัฒนาให้กลายเป็นจัตุรัสกลางเมืองอย่างที่เห็นในปัจจุบันครับ จากนั้นเราเดินตามถนนไปประมาณ 400 เมตรครับ ก็จะถึงสถานที่สำคัญ นั่นก็คือ มหาวิหารนอตเทอร์ดามแห่งสตราสบูร์ก เป็นหนึ่งในโบสถ์กอธิกที่สวยที่สุดของฝรั่งเศสเลยก็ว่าได้ครับ และเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมืองสตราสบูร์ก ด้วยหอคอยสูงเสียดฟ้า และงานแกะสลักอันประณีต ทำให้ที่นี่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก มาชมความอลังการทางสถาปัตยกรรม และประวัติศาสตร์อันยาวนานครับ มหาวิหารแห่งนี้เริ่มก่อสร้างในปีค.ศ. 1015 บนซากโบสถ์เก่าจากยุคโรมัน และใช้เวลากว่า 400 ปีจึงสร้างแล้วเสร็จ โดยหอคอยนั้นมีความสูง 142 เมตร ทำให้เคยเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลกจนถึงปี 1874 ครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 มหาวิหารได้รับความเสียหายบางส่วนครับ แต่ก็ได้รับการบูรณะอย่างดี จนกลับมาสวยงามอย่างเดิม ในปัจจุบันนั้นได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกครับ ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของเกาะกลางเมืองสตราสบูร์กครับ ด้านหน้าของมหาวิหารเต็มไปด้วยรูปแกะสลักนักบุญ และเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิล โดยเฉพาะหน้าต่างขนาดใหญ่ที่ส่องประกายสวยงามเมื่อถูกแสงแดดครับ นักท่องเที่ยวสามารถปีนบันไดจำนวน 332 ขั้น ขึ้นไปยังจุดชมวิวบนหอคอย เพื่อมองเห็นทิวทัศน์เมืองสตราสบูร์กและแม้แต่เทือกเขา Black Forest ของเยอรมันได้ด้วยครับ ภายในนั้นเต็มไปด้วยหน้าต่างกระจกสีอายุหลายร้อยปี เป็นที่เล่าเรื่องราวทางศาสนาอย่างงดงาม เพดานโค้งสูง และเสาเรียวแหลมแบบโกธิกทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในปราสาทครับ เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึง 1 ทุ่ม และอาจเปลี่ยนแปลงได้ในวันหยุดนะครับ เข้าชมฟรี แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมถ้าหากต้องการขึ้นไปบนหอคอยนะครับ จากนั้นเดินไปทางแม่น้ำครับ ประมาณ 120 เมตร ซึ่งระหว่างทางที่เราเดินไปนั้น สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร คาเฟ่ เป็นเหมือนถนนช้อปปิ้งเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยอาคารเก่าแก่ บรรยากาศสวยงาม เหมาะกับการถ่ายรูปมากครับ พอถึงแม่น้ำเราก็มาถึงอาคารสวยสะดุดตา ที่นี่ก็คือปาเลโรออง สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 18 ด้วยสถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศสคลาสสิกที่สง่างามมากครับ ในปัจจุบันนั้นเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ที่สำคัญ 3 แห่งครับ พระราชวังแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับของเจ้าชายอามองกัสตง ซึ่งเป็นผู้ปกครองเมืองสตราสบูร์กในสมัยนั้นครับ หลังจากนั้นเราก็เดินเลียบริมแม่น้ำไปเรื่อยๆครับ ประมาณ 850 เมตร เราก็มาถึงย่านที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงที่สุดของเมือง ที่นี่ก็คือ La Petite France เป็นหนึ่งในย่านที่สวยงาม และมีเอกลักษณ์ที่สุดของเมืองครับ ตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำอีล ย่านนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกครับ และเป็นจุดหมายยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสความงดงามแบบยุโรปโบราณครับ ในอดีตนั้น ย่านนี้เป็นศูนย์กลางการค้าและการผลิต โดยเฉพาะอุตสาหกรรมสิ่งทอและโรงสีครับ มีการสร้างบ้านเรือนแบบบ้านโครงไม้ที่เห็นเป็นเอกลักษณ์ในปัจจุบัน อาคารหลายหลังมีอายุเก่าถึงศตวรรษที่ 16 ถึง 17 เลยครับ และก็ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี บ้านเรือนสีสันสดใสที่เรียงรายริมคลอง นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะมาที่นี่เพื่อเดินเล่น ชมสถาปัตยกรรมตามถนนสายเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร คาเฟ่ และธรรมชาติของแม่น้ำที่เข้ากันได้อย่างลงตัวครับ ที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปในยุคกลางของยุโรปยังไงอย่างนั้นเลยครับ
À ces hommes ont franchi le grille, c'est un cœur maintenant. Allons, en garde, allons, allons,
ในบริเวณใกล้กันประมาณ 200 เมตร เป็นกลุ่มสะพานและป้อมปราการเก่าแก่ ที่นี่ก็คือ พงคูแวร์ แม้ว่าชื่อนั้นจะแปลว่าสะพานมีหลังคา แต่ว่าปัจจุบันนั้นหลังคาได้หายไปแล้ว เหลือเพียงหอคอยทรงสี่เหลี่ยมสูงตระหง่านจำนวน 3 หอ แต่ละหอนั้นสูง 20-25 เมตร ที่ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของระบบป้องกันเมืองในสมัยยุคกลางครับ สะพานแห่งนี้สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 13 โดยเป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันเมืองสตราสบูร์กในยุคกลางครับ เดิมทีนั้นสะพานมีหลังคาไม้ คลุมเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูโจมตีได้ง่ายครับ และยังช่วยป้องกันทหารในยามที่อยู่บนสะพานจากสภาพอากาศด้วยครับ ในศตวรรษที่ 17 ได้มีการปรับปรุงระบบป้องกันเมือง โดยการสร้างเขื่อนวอบอง ซึ่งก็อยู่ใกล้กันครับทำให้ความสำคัญของสะพานในฐานะป้อมปราการลดลง หลังคาจึงถูกรื้อออก แต่ว่าหอคอยก็ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันครับ
Votre toast, je peux vous le rendre, Seigneur,
สตราสบูร์กเป็นเมืองที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักท่องเที่ยวครับ ทุกซอกทุกมุมของเมือง เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และสถาปัตยกรรมสวยงามครับ
Les combats, le cirque est plein ce jour.
มาถึงช่วงท้ายของวิดีโอแล้วครับ ขอบคุณที่ช่วย support และให้กำลังใจช่องของเรานะครับ เจอกันวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ
Dans la tête, le spectateur, c'est un père à fracasse.